ที่ไอ้ตีจ้าจ้าจ้า ขอละหานิวาสาธุสาธุสาธุเด้อพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ลอหันนี้ผู้ข้าขอไหวหาคุณพระแก้วสามประการ ได้แก่หยังได้แก่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ โลวากุกุสันโธวากุนาคามโนกัสสโปโคตโมเสียสีเสียเรียเมตเย ล้วนแต่นอพุทโธให้มาปกมาบังให้มากัง มาเลม มาเทม ไว้ โอ้ยละน้อ นวลนวลเอ้ย เอาเด้อกันสาธุเดินข้าจักโยมือน้อมถนอมก่อนก้อยกล่าวมาสู้จองเนาย่ำข้าผู้สีลำขอเด้อแม่ขอให้ได้ทุกกำได้ทุกกำไปนำลำแล่เหลียวให้เปียวปันลมมาเลียนไหลยาคาข้างสีว่างแขนป้อนสะอ่อนเด้คนสาคุณนั่นเด้คุณไหลสวนเจ้าล่าให้มากุมเหลี่ยมฉันขอเดินแม่ขอให้ได้ทุกสันได้ทุกสันจะแปะปันกะแนวใดอีกท่อนหนึ่งคุณลาพระไตดังสามยาสุไลนางน้องให้ตนโตขาปัญญาดีสีแจงยำเดินแม่ยำลาผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของน้องลองไว้อย่าไล่หนีอีกกับกำไฟนี่ไปคุณแห่งอาโปคุณว่าโยเตโชโมโลมาไฟน้ำมีมนมาคำอาคมขอสิใส ยำเดินแม่ยำลาสิไขกาบแก่เสียงจนดังฝนกับละทั้งองค์เอกต้นพุทธตองธรรมขันธ์อรหันต์สัมมาประประทานมาเท่าให้ปัญญาเข้ากะไหนพุ่งแน่นอังคุณละพระสงฆ์หมู่นั้นให้มาหอยเยอะนำขอเดินแม่ขอให้ได้ทุกกำได้ทุกกำทุกสามคำจาคุณละพระอินทร์พระพรหมจมนำมาลำร้องมาคองมากุมมาคุมชันแน่พ่อแม่พี่น้องให้มาป้องยันหนีคุณพระศรีไตรแก้วอันแนวดีสี่สองมาสนองเลื่อมกุมคุมใบสู่ทางสู่ทางอย่าเดินเมียยาสิมีบอนคังมีบอนข้างไว้ข้าบอนในมันแปนให้นั่นเด้อให้มาสู้มาแค้นกอมกันกะเด้อเจ้าสิพาเจ้าเขาพาเจ้าเข้าไปพระนมดันป่ามาแค้นเอ้ยยาซาสิบายยังเดิน ยังเดินสิบายยังเดิน บ้าตกมาปีนี้หมอลำแซมสมาผู้รอแต่บัดที่นี่ ใส่สีบานเย็นเปิ้นเวิน
อย่าข่อยไหล ข่อยลงไปบางหันนี่ เต้นคักเต้นเนี่ยหมอแค้นมาคือห่าวแต่หัวหน้าบ่นี่ กางเกงแตกเป่า ได้เปลี่ยนผืนใหม่เอาโลดโอ้ย คุ้มอยู่ดอกว่ามื้อนี้ตีสี่ก็ได้ว่าอย่าขาดอีกได้กันขาดโตนี่ได้ยืมหมอแค้นแท้
เอาละนี่การุณาไว้ก่อนละพี่น้องทั้งหลาย แล้วคือเดี๋ยวนี้เปรียบละทั้งกำลังเริ่มใช้ละครการออกจากนักลำดีฝีปากเริ่มโอสองสามมาเดินแม่มาตัวเคยสนามกำลังเตรียมเท้าลูกหวีดบ่ทันละเป้าให้เครื่องสัญญาณ เสียงกำลังพวมยานหูขอประทันหอนตั้งละสติไว้ก่อนอดกันเดียวเดียวเสลดกำลังเหนียวหูขอความฝืดขอพี่น้องอย่าคืดหอนหมกหอนละใจแม่นจังได้แม่นจังได้เวลายังมากได้แบ่งมาพอ มาพอจังละว่าเออละว่าละมหอลำดีซื้อกองจังมีแม่ละซองบันดับบอนดีขลำบริจังได้เบอละสิว่าต้องแบบนี้ก่อนละขันละคอยรูปคอยคำคอยคำคอยคำบ่เริ่มแม่บันละมันโลกมาตามไปถึงตั้งกระบัวละพาดต้องมีโบสถ์แม่นละมีบาละมีวักมีตอนมีเดินเมียโบสถ์ทางบังกะทองมาเต็มท้องหมอลำสองคนนี้ลำเดียรังคู่พวกนั่นเดือละเจ้าคงจะรู้ จะรู้ดีแล้วทุกประการอยู่คนละทินบ้านอันละคนละสำนักสิทธิ์นันเดเด้อลุงเด้อคนละอาจารย์สั่งสอนรับป้อนหมอลำดีเด้อละแม่นสะก่อนมากก่อนมาใส่ผู้ใดลำบ่ได้ละงานละจางบ่หลาย เจ้าสมกาเขาไก่ข่อย รับมานี่แต่วันที่20จนหอดวันที่4สุดบ้านได้ซักอยู่ ตอดมาหลวดใส่น้ำหอมอยู่ดอกแซม
ผสมคิดหอดเนาะหมอแค้นกุ้งเนาะ บ่ฮู้จักว่าปีใหม่ก็เฮ็ดแนวใหม่ ให้มันกินดีกินใหม่ในแม่น้ำหอมแม่จะเฮ็ดแต่แนวเก่าเลยแม่ ถือกินอยู่ กินสตรอเบอรี่
นี่แหละค่ะแม่ย่าเอ้ยเพิ่นว่า ยกนี้เป็นยกแรกแหกมัน เป็นการไหวอ่อย่อคู่ สิทธิ์มีพอกอมีคู่กีกับปูก็ต้องมีวาด ปูสาต้องมีเหลี่ยมมีลายเป็นหลักการธรรมดาของหมอรองหมอล่ำคืนหันไม่ใส่หยาบ่ท่านเต็มจะต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดลืมศาสตร์ประมาทคุณก็แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นล้ำตนีหอนมือตายกาบ่ดังบ่ดีไปได้เพราะฉะนั้นยกนี้เป็นยกแรกแหกหมันจะต้องไว้อ้อย่อคู่สักก่อน แล้วฮะนี่สิบนี่หน่อยของผู้ขากินอะไรหน่อยสายลมเย็นขอกราบขอไหว้สวัสดีอีพ่ออีแม่ชาวบ้านวังคูนตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นที่เคารพทุกท่านบ่ว่าสิเป็นป่าลุงสูงต่ำลูกเต้าลูกหลานมาลองมาล่ำในค่ำคืนนี้ขอเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในกระถางและคุณแม่เด้อให้กะยาเฝ้าตีตีกะยาเฝ้ายอง เพิ่นว่าให้ฟังหูไว้หูสักก่อนอดซาซาสิได้พระเล่มงามเพราะฉะนั้นการทั้งลองกระทั่งล่ำในค่ำคืนนี้อาจารย์มาแค้นสีตึนตึนจักหน่อยเฮ้าบาทที่นี่ เฮ้ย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  กินเหล้าเท้าขาตะกอนเด้อพี่เด้อใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยสะอ่อนผู้เพิ่นนอนฟังลำเด้บ่าวแซมเอ้ย ศาสตร์ผืนหนึ่งนอนได้สี่คนพุ่นน่ะทับกันพร้อม อดเอาเด้อพี่เด้อใกล้แล้ว ลุกขึ้นแล้วหนึ่งเหลือสามสี่ก็คอยกันได้นั่น บ่แล้วเพิ่นนอนศาสตร์ อ๋อนี่จังละว่าเดือกเดือกขอนอันลมบอนหมอกอนเด่นนอเด็ดนอไอ้เอ้ยกาเดินเมียขยับเต้นก่อนไปตัวละนำอักฝ่ายหมอลำดีดวนยายขาละก้าวไกลพดกลอนสิทธิอาจารย์ลักษมีบอนคนพ่อก้อยสำหรับตัวของก้อยกินรีตัวกันเบานานเด้อก็นานเด้อนานละเด้อเว้าพื้นก่อนละประชันบ่หนีคนทอกก่อยปะถอยให้ผู้ใดแม่ครูเพิ่นบอกไว้ได้แกงลองดูฉันลักสิทธิ์มีครูบ่ถอยหลังลำเป็นละหมอลำมาแล้วหลายปีกลาการขึ้นเวทีมานานมานานมานานเด้อสะทกสาทันสาทานสิงานกลาถ้าเปียวละสิมักวาดเกี้ยวมักวาดเกี้ยวละมักวาดเกี้ยวก็ละหยอกไปตะเลดแม่เอ้ยแม่ขันหลังฉันบ่เอ็ดหากินละฉันละแท้สิมักถามหรือแกเชิญเลยบ่ต้องจงโสตกลงว่าสู่ว่าสู่บ่เมหูว่านี่ละก็มามือนี่ละมามือนี่ละมามือนี่มาลำแข่งเสงคนมีละตะฝนปัญญาไรคนตนห่านเป็นอาจารย์คนแล้วบ่มีแนวตกต่ำขึ้นละซื้อว่าทางลำอยากเดินแม่ให้เบละพาละป่าพาละป่าละมาละพลละบอกกว่าละจะดีอะไรละจัว และจัวบ่ได้วันทางกลอนดีและจัวบ่ได้วันทางกลอนศิษย์อาจารย์ลักษมีซื้อดังปานละฟ้าปานดาราล้อมลองสมองไว้ปาน บ้า เสียงรู้บ่าวแซมไหม คอยเสียงแหบเจ้าเขาอ้ายเจ้าเขามาล่ำไฟไส้เสือสีเขียว ฮึบจำบึดจำบึดจำบึดพวน่ะเต้นแล้วก็เป็นจังหวะ อเดินเมียศิษย์อาจารย์ลักษมีซื้อดังปาลฟ้าปานดาราล้อมลองสมองไว้ปานเล่นปานเล่นเขตอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์เทงกวางพ้นโรเรือกันรอยเอฟคำมูนั้นขันหรือเขตสารคำนำเดินเมียประเทืองเรื่องโยลาเทละไหลไปแล้วเฮาละอีสานดินย่องคายก่อนละกระจายพาลานึก ลาลาดึน นานเดินละก่อนลำรับจ้างรับจ้างบ่มียานผู้ใดทางภาคเหนือภาคใต้ถูกตัวหัวระแหงไปเดินแม่แสดงจนเมื่อติดเหนือหรือใต้ประเทศไทยจนแจ้งเสียงดังเกินหมู่ฉันหลักสิทธิ์มีครูสุ่มเดินแม่ปันหัวแห่ป่าแห่ป่าอย่ามาท่าใส่ฉันหลักนับแต่สันนับแต่สันนับแต่สละตานเกียรติศักดิ์ศรีนึกเล่าว่าดีพ่อแห่งจังมาลำจ้างทั้งละวิชาความรู้คือฉันบ่ได้เกียงเรื่องหน้าหนึ่งนานเดินนานเดินกันหันหักง่ายหน่อยง่ายหน่อยเสียงเข้าใส่กันเป็นหมอลำรับจ้างต้องเรียนอย่างเต็มหุ่งแม่นละที่สูงเพียงดอยบ่ถอยบ่ก้าวสิลำหันแม่นละมาสาวมาโลดพี่กินรีผู้นี่บ่มีญาติผู้ใด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอบนี้ลุกขึ้นมาโยมาหยอดมาฟ้อนน้ำกันนะคุณแม่เด้อ เฮ้ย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  รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะ อาเจ้าเขาบาแซมห้อบาทที่ไหน อาจารย์แหวงมือกองสู้ๆนะจ๊ะ หนึ่งปีผ่านไปที่บ่ได้พ่อบาวแซมมาพ่อรอบนี้ลอขึ้นหลายเว้ยล่าสีจับเอาเสียอาเสียอาเสีย เฮ้ยเฮ้ยอาเสียคาตีไอ ว่าเจ้ากระบอกไปเนาะ
ยังมาเดาแห้งหลายจนส่งแตกโดกนะหมอลำไฟไส้ก็เลย
เดี๋ยว
ก็สันสิว่าคิดหอดแห้งติเนาะบ่ได้พ่อโดน <laughs> ส่งมันก็เป็นใจละแตกใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้
หัวหน้าเราก็เว้าสู้ข่อยฟังอยู่ว่า
ว่า
เบิ่งจังไดก็คือปล่อยไฟล่ะพะนะเราว่า
<laughs> เอ๊ะขอบคุณครับที่ไอ้ปล่อยไฟมาคือผม
ขอบคุณค่ะ อ๋อเนี่ยมาแค่ละเจ้านำเจ้านำมาเจ้านำเจ้านำมาเจ้านำมาลำจีเจ้าสาวขอใส่เกาะละส้มปักฟอนเจ้านำมาลงไปส้มปักฟอนเจ้านำลงไปให้ไวปะลมจังสมมาลำสิงยิ่งใช่พ่อมาซ้อนกันออกหายิ่งให้พ่อมาซ้อนกันออกหาอย่าละนึกละนึกนั่นเด่นอสิโมแอกทาแอกทามาฝนใส่กะละให้มันดังแล้วละแม่ละจันจันจันละจันบังจันละจันจันละจันละปะละวาโลบากระจัดความทุกข์อย่าให้มันมาไกลไผมีสู้วังห้วยแน่ห้วยแน่ระวังแม่บักหน่อยบักหน่อยมาปล่อยดาว สุราแล้วก็แร่วันเราสุราแล้วก็แร่วันเรากินไม่มามันก็เสียดีกรีสุราก็กับนารีสุราแล้วก็กับนารีกินไม่ดีละขายหน้ คาตาสุรานั้นมีประโยชน์สุรานั้นมีประโยชน์ละพ้นเรื่องเถิดก็ไม่มากมันกันเรื่องตัวละไม่มาหานไม่คืนอานันเราและเบีย เอาหันนี้กันไปกี่เหล้าให้เหล้ามาเด้อมามวนมัวละมัวละมวน บัวละบัวละมวนกินหลายเงื่อนกินหน่อยจอยลงไงจะโกงมามัวน้ำกันละให้จะโกงละมาละมวนน้ำกันละเฮือนละไปเฮือนมันเมื่อเมามาแล้วแนวกินเหล้ากินเมาแล้วมนแน่กินเหล้ากินเมาแล้วมันมาแม่นกินเหล้าเบาบัวละขาดแต่กัน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ย่าแน่กันแล้วกันค่ะสำหรับน้องสาวลากินรีหน่อยสายลมเย็นลูกศิษย์ของคุณแม่ลักษมีสายลมเย็น เดินทางมาจากพุละเด้อแม่ย่าเด้ออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหมอลำฝ่ายซ้ายหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีค่ะบ่าวแซมเสียงทองเดินทางมาจาก อำเภอหยังเจ้า ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าย้ายภูมิลำเนาไปอยู่สารคาม
บ่ได้ย้าย ข่อยมาป่วนเปลี่ยนไก่โมซื่อๆ
อ๋อส่วนหมอแค้นนี่กาอยู่
คนดีศรีธัญญาครับ
โอ้อยู่ศรีธัญญาบ่อายเจ้า ตำบลธัญญาค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์คือกันแต่ว่าเวทีมาตรฐานอาจารย์วีระยุทธซาวเดินทางมาจากยโสธรเมืองบังไฟโก
ป้าเป็นตะบังไฟไงนะ
บังไฟโกแตงโมหวาน
เออ
บนเวทีค่ะจะนักดนตรีเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคาม ร่วมกัน
มีหอดขอนแก่นทั้งมุกดาหารพุ่นตัวนี่
ค่ะ
หลายอีหลี
ส่วนอาจารย์แจ็คแดนนั้นเดินทางมาจากบอระเบือ เมืองมั่นแก้ว ขอบคุณค่ะ ตอนน้องชื่อกินนารีตอนน้องชื่อกินนารีเป็นฮอตเดียทั่วถิ่นอีสานน้องเป็นละหมอลำมานานน้องเป็นละหมอลำมานานทั่วถิ่นอีสานขอเชิญติดต่อจังหวัดกา ส กาฬสินธุ์นั้น ไง เจอนะจักคนดี เจอนะจักคนดีชื่อกินนารียังสดยังใส ยังว่าอาสีห้องหัวใจยังว่าอาสีห้องหัวใจยังไม่มีใครจับจองนะพี่รับรองไม่มีสิ่งใดกังวลเบื้องบนละเทพไทยเบื้องบนเบื้องบนเทพไทยเบื้องบนจงชุบมันดนให้เราสุขสมจิตใจอย่าไรตรอมตรมจิตใจอย่าไรตรอมตรมไม่เราสุขสมยังมีราคีเราสุขสมยังมีราคี กินนรีบักขอเป็นน้อยว่าลงระคอยเป็นไก่ปมอกระทมต้องนอนปวดร้าวปวดร้ายปวดร้าวปวด ให้ชาวบาละเพื่อละกับขอละแก้มวันส่วนขอชวนนะวันส่วนละขอชวนนะวาดสนานางสันจุดจูวาดสนานางสันจุดจูต้มปะจูขังขึ้นแท้ๆปะจูขังขึ้นแท้ๆบูบาบ่แล้วนางบ่ดร้อนบ่แล้วนางบ่ดร้อนสิตกลงนอนบ่เดียวนะ ผู้เดียวนะ เฮ้ยบ่าวแซมฮาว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  ตะนักโอ้ วันนี้ข่อยล่ำไปแล้วเนาะลืม
โอ้ย
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
ปันน้องปันนงในเด้อปีหน้าน่ะจะเสียวผู้เดียวหลายไอ้มันเบื่อ
ข้าเบิ่ง แต่เงินติบ
หาหลายๆหาผัวเจ้าของติดเอาดิ
น้องนี่ละเป็นละสาวหมอลำน้องนี่ละเป็นละสาวหมอลำเกิดมามีกรรมไม่มีใครสนชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนไม่มีคนละก็มันละมองไม่มีคนละก็มันเลี้ยวมอง บาแซมไม่ให้เบิ่งกันเด้อบาแซมเด้อ ตกมาพี่นี่บ่คือเก่า
บ่คืออีหลีตาสุดกับเพี้ยนไป
ออมอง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 ออมอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนเสียที่ที่เกิดแล้วเป็นคนเสียที่ที่เกิดเป็นคนละสุดแสนจะทนเกิดมาไร้ค่าวาสนาไม่มีใครมองสนาไม่มีใครมองไม่ป้องเถิดคุณละไม่ป้องไม่ป้องเถิดคุณละไม่ป้องใครอยากจับจ้องเร็วไว้เถิดนะถ้าสนเชิญมาถ้าสนเชิญมาไม่เกี่ยวเลยนะถ้ารอถ้าต้องการเชิญสองน้องขอรับรองว่าเป็นกันเองจะสนุกขึ้นเกลงจะกลับมาเล่นรักวันวิวาจะกลับมาเล่นรักวันวิวา วาสนาสานามันหน่อยสนาสานามันหน่อยพอหลงระเคยเสือผลละแฟนละผลละมองเงินได้จัก9 ล้านมีบ้าละแม่ละสีหลังบ่ตั้งใจต่อรอยังดอกพี่ใจต่อรอยังดอกพี่บ่หลงนอนรอให้ใจช้ำ ให้ใจ ช้ำ ขอบคุณค่ะ